ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Bigboyz นะครับแล้ววันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้ร่วมสนุกกันนะครับผมก็ผมจะมาทำการแจกหนวดขาวนะครับทุกคนครับผมฟังไม่ผิดแล้วครับผม ก็ถ้าใครอยากได้นะครับให้ทำการ ทำตามกติกาของผมนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ครับแล้วก็ คอมเมนต์ UID ของท่านนะครับแล้วก็ชื่อ Facebook นะครับผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ2รางวัลนะครับผมก็ โอเค คือผมจะทำการเติมเพชรให้นะครับคนละ100เพชรนะครับ2รางวัลก็เป็น200เพชรนะครับโอเคมัน กล่องละกี่บาทวะดูก่อนเดี๋ยวผมขอดูกล่องหน่อยก่อนนะครับ กล่องละ25 25คนละ4กล่องนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมร่วมสนุกง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้นะครับก็ กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนะครับ แจกอย่างอื่นนะครับเป็นของ หนักกว่านี้นะครับโอเค ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกติกา เม้นคอมเมนต์ UID นะครับแล้วก็ชื่อ Facebook ของท่านนะครับ ผมก็จะทำการสุ่ม2รางวัลเหมือนเดิม คนละเดี๋ยวผมจะเติมให้คนละ100เพชรโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมโม้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการทำคลิป เติมให้นะครับ โอเคเติมให้คนที่ผู้โชคดีนะครับ2คนนะครับ ก็ เอาไปใส่เท่ๆแบบผมนะครับดูครับ โอ้โหใส่แล้ว มัน
Chegou a hora,
ดูเฟี้ยวครับ
solta o som.
มันพูดแทรกกูอีกแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแจกอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็ที่ผมทำการแจกแบบนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าผมอยากลองทำทฤษฎีนะครับเปิดทีละกล่องนะครับว่ามันจะได้ไหม ผมเคยเปิดทีละกล่องนะครับแล้วกล่องที่2นะครับมันได้เลยนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกนะครับ อยากให้ทุกคนลองนะครับก็มาร่วมสนุกกันได้ครับ ผู้โชคดี2รางวัลนะครับผม โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ